สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน ผมนายจันเจ้า จากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม และสำหรับผู้ที่ทราบว่าตัวเองมีลัคนาอยู่ในราศีมีน ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกันครับ การทำนายในครั้งนี้มีผลในช่วงวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 และในตอนนี้เป็นพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดนะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว ช่วงกลางของคำทำนายสามารถเลื่อนไปฟังได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด ราศีมีน สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณกำลังแข็งแกร่งขึ้น หลังจากผ่านความไม่แน่นอนบางอย่างมา คุณอาจกำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะให้พระอภัยอดีตของตัวเอง เพื่อเปิดทางให้ความรักครั้งใหม่ได้เข้ามา ไพ่ใบแรกของคุณคือ Strength ไพ่ของความมั่นใจและพลังภายใน คุณอาจอยู่ในจุดที่เริ่มเข้าใจหัวใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่รีบร้อน ไม่ไขว่คว้า แต่เลือกที่จะรอคนที่ใช่จริงๆ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการควบคุมอารมณ์ได้ดี แม้ในช่วงที่เหงา คุณก็ไม่ยอมให้ความโดดเดี่ยวทำให้คุณอ่อนแออีกต่อไป ไพ่ใบที่2คือ เด็กถ้วย ไพ่แห่งความอ่อนโยน ความรู้สึกดี และการเปิดใจอีกครั้ง คุณอาจเริ่มรู้สึกสนใจใครบางคน หรือมีคนเข้ามาด้วยพลังที่อบอุ่นและจริงใจ เขาอาจไม่ใช่คนที่หวือหวา แต่มีเสน่ห์ในความเรียบง่าย ไพ่ใบนี้ยังบอกว่า ความรักครั้งนี้อาจเริ่มจากมิตรภาพเล็กๆ ที่ค่อยๆ เติบโตไปอย่างมั่นคง ไพ่ใบสุดท้ายคือ 8 ดาบ ไพ่ของความลังเลและความกลัว บางคนอาจยังมีความคิดติดอยู่กับอดีต หรือยังกลัวว่าความรักครั้งใหม่ จะทำให้เจ็บเหมือนเดิม ไพ่ใบนี้เตือนว่า ไม่มีใครพันธนาการคุณไว้นอกจากความคิดของคุณเอง หากคุณกล้าเปิดใจอีกครั้ง ความรักดีๆกำลังรออยู่ไม่ไกลเลยครับ สรุปพลังของคนโสดราศีมีนในสัปดาห์นี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากความกลัวสู่ความกล้า จากความเงียบสู่การเปิดใจใหม่ ความรักครั้งต่อไปของคุณจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณยอมรับตัวเองอย่างเต็มหัวใจ และเมื่อถึงตอนนั้น คุณจะได้พบความรักที่อ่อนโยนและจริงใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ ต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่ของคุณมีพลังแห่งความมั่นคง ความเข้าใจ และการเปลี่ยนแปลงในทางบวก คุณและคู่รักกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญของความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกคือ 10 ถ้วย ไพ่แห่งความสุขสมบูรณ์ และความรักที่เติมเต็ม คุณและคู่รักอาจมีช่วงเวลาที่อบอุ่น รู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น บางคู่มีเกณฑ์พูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่น การสร้างครอบครัว หรือวางแผนบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้น ไพ่ใบนี้ยังบอกว่า ความรักของคุณกำลังเติบโตในทิศทางที่สวยงามและมั่นคง ไพ่ใบที่ 2 คือ Judgment ไพ่แห่งการปลดปล่อย การให้อภัย และการตัดสินใจครั้งสำคัญ คุณหรือคู่รักอาจได้พูดคุยเรื่องที่เคยค้างในใจ เคลียร์สิ่งที่เคยเข้าใจผิดกัน และให้อภัยในสิ่งที่ผ่านไป ไพ่ใบนี้ยังสื่อว่า ความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่า จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นใจ ซึ่งคำตอบนั้นมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดี ไพ่ใบสุดท้ายคือ อัศวินดาบ ไพ่แห่งการเคลื่อนไหวและความชัดเจน หลังจากช่วงเวลาแห่งการพูดคุยและทำความเข้าใจกันแล้ว คุณและคู่รักจะกลับมามีพลังและความมุ่งมั่นมากขึ้นในการเดินหน้าต่อ บางคู่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน หรือมีโอกาสได้แก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาด ด้วยการลงมือทำอย่างจริงจัง ไพ่ใบนี้คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากความกล้าและความเข้าใจ สรุปสำหรับคนมีคู่ราศีมีนในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากเคยมีช่วงเวลาที่นิ่ง หรือไม่เข้าใจกัน คุณและคู่รักจะกลับมามีพลังอีกครั้ง ความเข้าใจและความซื่อสัตย์จะนำทางให้ความรักของคุณมั่นคงและเติบโตอย่างสวยงาม อย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นแบบภาพรวม หากต้องการคำทำนายที่ชัดเจนและแม่นยำขึ้น ต้องดูดวงแบบรายบุคคล และโปรดจำไว้ว่าการทำนายต่างๆ เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเราเอง ขอให้เพื่อนรักทุกคนได้รับพลังงานดีๆ ไปจากผม นายจันเจ้า แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ผมรับปากว่าทุกคอมเมนต์ทุกข้อความที่ส่งมา ผมอ่านหมด และจะตั้งใจตอบทุกคำถาม เมื่อมีเวลาและมีกำลังใจจากทุกคนครับ